วันนี้วันปวารณาออกพรรษาแล้วนะโยม ปวารณาแปลว่าว่ากล่าวตักเตือนด้วยความเมตตา วันนี้ขอให้โยมเข้าวัดทำบุญตักบาตรฟังธรรมเทศนานั่งสมาธิและรักษาศีล และเข้าร่วมประเพณีตักบาตรเทโวเพื่อสืบสานวัฒนธรรมนะโยม นำหลักการปวารณามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันก็ได้นะโยมนะโดยการกล่าวด้วยความหวังดีและรับฟังด้วยดีเพื่อสร้างครอบครัวและสังคมให้สงบสุข อาตมาก็ขออนุโมทนานะโยมที่เข้าวัด รักษาศีลเจริญภาวนาในช่วงไตรมาสเข้าพรรษานี้ ขอให้บุญกุศล ที่ญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่ทำบุญมานี้คำว่าไม่มี ไม่สำเร็จ อย่าได้เกิดกับคุณโยมเลยขอให้มีแต่คำว่าได้ว่ามีว่าสำเร็จทุกประการในทุกภพทุกชาติไปเถิด